สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำจี้ Limited Edition ฤดูฝนนะครับเห็นก็บอกว่าเพิ่มเปอร์ด้วยปะเราไปดูความสามารถของจี้ Limited Edition ฤดูฝนกันนะ มีเข้ามา 4 จี้ด้วยกันนะครับ มี Limited Edition ฤดูฝน โดน Copy Super Dimension นะ Limited Edition ฤดูฝน โดรนพิทักษ์ Victory Limited Edition ฤดูฝน โดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศ เราสะสม 3 จี้นี้ครบนะครับ เราจะสามารถแลก Limited Edition ฤดูฝน หมวกหุ่นไล่กาฟรีนะครับ ก็คือ 3 แถม 1 นั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้นะ ว้าวเราไปดูความสามารถของ Limited Edition ฤดูฝนโดรน Copy Super Dimension กันนะ โอ้ชื่อยาวมากๆทุกคน <laughs> เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะมีโอกาส 57 เปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์กด้วยนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ 5 เปอร์นะครับเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์กหรือตกแลนด์มาร์กของตัวเองก็จะมีโอกาสนะครับ 50 เปอร์เลือกย้ายไปพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะ จี้นี้นะครับมันเพิ่มตรง โดรนก๊อปปี้มา 2 เปอร์เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย55 เปอร์เนาะ <laughs> เวอร์ชัน limited 57 นะว้าเพิ่มมาต้อง 2 เปอร์นะครับ ต่อไปนะครับ Limited Edition ฤดูฝนโดรนพิทักษ์ Victory นะป้องกันการทุบทำลายหรือป้องกันการทาสีนะครับ 88 เปอร์ เมื่อเกิดคำเตือน Victory ก็จะมีโอกาสนะครับ 95 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามใช้ได้ 2 ครั้งนะที่นี้นะครับเพิ่มตรงกันทาสีมา 8 เปอร์เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย 80เวอร์ชัน limited เนี่ย 88 เพิ่มมา 8 เปอร์เนาะแล้วก็กันวิกจาก 90 เปอร์ก็เพิ่มมาเป็น 95 เปอร์นะเพิ่มมาตั้ง 5 เปอร์เนี่ยกันวิก จีที่ 3 นะ Limited Edition ฤดูฝนโดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 52 เปอร์สร้างแลนด์มาร์กอ๋อก็เป็นโดรนก๊อปปี้ 52 เปอร์นั่นเองนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 5 เปอร์นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับเคลื่อนย้ายทันทีหรือวาร์ปนะครับ2ครั้งภายใน1 turn ก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างใช้ได้ 2 ครั้งนะ เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย เหมือนจะ 40 เปอร์มั้งแต่เวอร์ชัน limited เนี่ยเพิ่มมาเป็น 52อู้ โดรนก๊อปปี้เพิ่มมาตั้ง 12 เปอร์นะทุกคนโอ้โหเพิ่มแบบก้าวกระโดดเลยนะจี้เนี่ย ส่วนนะครับ จี้แถมนะLimited Edition ฤดูฝนหมวกหุ่นไล่กานะครับเป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำ 54 เปอร์ใช้เทมคุกกี้จะบวกเพิ่ม 10 เปอร์เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส 75 เปอร์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม 1 คนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบนั่นเองนะครับ 75 เปอร์ว้าวเวอร์ชันธรรมดาเนี่ย 73 หรือ 70 นี่แหละผมจำไม่ได้นะ วิธีการตามหานะครับก็ตามหาเครื่องดื่มฟรี A 3 ชิ้น ลูกโป่งปาร์ตี้ A บวก2ชิ้นนะครับก็จะแลกวันแห่งความสุข S ได้นะจากนั้นนะครับเราก็สะสมให้ครบ4ชิ้นเอามาแลกจี้ที่เราอยากจะได้นะมีโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศ โดนพิทักษ์วิกตอรี่ หรือไม่ก็โดนก๊อปปี้ Super Dimension นะครับผมเนี่ยอยากได้โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศนะจริงอ่ะผมมีเวอร์ชันซูเปอร์กับเวอร์ชัน dark แล้วแต่ว่ามันเอามาแลก จี้ limited ไม่ได้นะครับ เนี่ยถ้าเรานะครับสะสมจี้ limited ครบ3ชิ้นเราก็จะแลกนะครับ limited edition ฤดูฝนหมวกหุ่นไล่กาฟรีนะครับแลกแล้วไม่หายนะถ้ามันเป็นตุ่มสีชมพูอย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยหายนะครับเนี่ยถ้าใครมีเวอร์ชันธรรมดาแล้วมี off ใช่ไหมแล้วมาแลกเวอร์ชัน limited เนี่ย off จะหายไปนะครับ ผมเนี่ยขาดนะครับโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศนี่นะ น้ำยาเนี่ยราคาประมาณ35มั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าไม่อยากได้จี้ในอีเวนต์นะครับก็สามารถเอามาแลกจี้รองเท้านินจาก๊อปปี้ได้หรือจะการ์ดเชิญกับดักก็ได้หรือป้ายพื้นที่ต้องห้ามก็ได้เช่นกันนะครับผม วันในความสุขอ่ะ อันนี้เหมือนจะ login นะครับ ไปเราไปตามหากันนะผมมีเพชรอยู่นับพิเศษแล้วกัน 12,100 นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะปิดเท่าไหร่นะ เปิดนะครับ คะแนน lucky ก่อน ไม่รู้จะง่ายหรือเปล่า <laughs> อย่า คะแนน lucky ยังไม่มีอะไรออกนะ นะ <laughs> ไม่มีอะไรออกเลยไปเริ่มเลยนะครับ 12,000 ของเรา จะสำเร็จไหม ยังนะครับ แม้แต่ A ยังไม่ออกเลยนะทุกคน เอ้ย1แล้วนับ1แล้วนะครับ A บวก2ได้ไหมยังนะครับ ไม่มีอะไร ยังนะครับยัง เฮ้ยเดี๋ยว A ยังไม่ออกเลย โอ้ มาไหมยิงสองโอ้โหไม่มานะ A บวก A มาแล้วหนึ่งนะครับ A มาแล้วหนึ่ง ยัง ผ่านไปแล้วเท่าไหร่700ป่ะประมาณ700นะครับได้บวกมา1ได้ A มา2แล้ว A บวกเนี่ยน่าจะหา8ชิ้นส่วน A 12ชิ้นเนาะ ยังเงียบอยู่นะ เอ้ย A บวกลูก A บวก <laughs> อยากได้ A บวกอะ ถ้า A บวกครบเนี่ยเราก็อุ่นใจ โอ้โห กริบเลย ชิ้นสองไหมยังนะครับยัง เฮ้ยชิ้นที่สองนี่ห่างไปนานนะเนี่ย ไม่ติดเลยนะครับชิ้นที่สอง ผ่านไปแล้ว 1,100ถ้าใครมีเวอร์ชั่น dark อ่ะ ก็ <laughs> ไม่ต้องหาก็ได้นะไอ้โดน ราชาที่ถูกเนเทศเนี่ย ผมเนี่ยอยากได้ของแถมไง อยากได้ หมวกเลกา <laughs> จะเอามารีวิว ที่จริงหมวกเลกาเวอร์ชั่นเก่าก็ใช้ได้นะ ใช่ไหม ใช้ได้แล้ว <laughs> สิ้นเปลืองทำไมไม่รู้ผมเนี่ย ยังไงไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตอนเนี้ยไอ้บวกเนี่ยขาดนะครับขาด6ชิ้นเนาะได้มา2ขาดอีก6ส่วน A เนี่ยผมว่าน่าจะครบอ่ะ เงียบกิ๊บ <laughs> ยังไงไม่มีอะไร เฮ้ยยังเงียบสิ A แสงเลยลูกแสง A นะครับ A แสงหน่อย โหแสงไม่ขึ้นเลย แสงขึ้นนะ ยัง แสงขึ้นอีกอึ๊บแต่ยังไม่มานะชิ้นที่3แสงไม่ขึ้น เปิดเร็วไปปะเนี่ย ของออกไม่ทัน โดนไปแล้วนะครับ 2,000 ชิ้นละพันนะตอนนี้อยู่ที่ชิ้นละพันนะ8ชิ้นก็ 8,000 โอ้ 8,000 เลยเหรอ8ชิ้นก็ 8,000 เลยเด้ เก็บ ยังไงเนี่ย แสงไม่ขึ้นเลย A นะครับ A มา3แล้ว3แล้ว4เลยไหม สีได้บอสีบอ <laughs> สีไหมล่ะไม่สีนะ สีไหม4แล้วทุกคน4แล้ว 3,000 ได้4ชิ้น <laughs> ลดลงมาเหลือ6ประมาณ 6,000 แล้วถ้าเกิด3ไม่ใช่ดิ 3,000 ได้4ชิ้น ก็จะเหลือ 6,000 เนาะ ไม่รู้ หลอกให้เราดีใจเปล่าไม่รู้ A นะครับ A โอ้ A เริ่มมาแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไอ โดน copy Super Dimension ถ้าทำเป็น limited แล้วอ่ะผมว่าเวอร์ชัน Dark มาไม่ต้องหาแล้ว ใช่ไหมใช้แค่เวอร์ชัน limited ก็พอแล้ว ส่วนไอ โดนกันวิกอ่ะก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมั้ง ใช่ไหมแต่ก็มีบางคนใช้อยู่ ยังไง เอ้ย มาลูกชิ้นที่ห้าเงียบกริบเลยเปิดคะแนน lucky ก่อน เผื่อมันจะมาในของแถมสักอัน เก็บ ยังไงลูกแสงไม่ขึ้นเลยนะ ขอแสงหน่อยขอแสงหน่อยแสงขึ้นไม่มานะครับแสงขึ้นแต่ไม่มาแสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้นแต่เอมา เฮ้ย มาไหม เท่าไหร่เนี่ย5นะขายอีก3จะไปดูดีไหมเนี่ย ฮะ ของไทยออกดีอยู่จะไปดูดีไหม ไม่มาครับไม่มา มาไหมไม่มานะ มาไหมไม่มา เปิดคะแนน lucky ก่อน คะแนน lucky ไว้สักอันหน่อยสักอันหน่อย ตอนนี้โดนเมื่อไหร่เนี่ย เกือบ 4,000 นะทุกคน 4,000 ได้มา5 อัน ว้าว <laughs> ใช้ได้อยู่นะ 4,000 5 อัน อ้าวหมดแล้ว ยังไงแสงหน่อยลูกแสงหน่อย แสงไม่ขึ้นนะ มาไหมไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ แสงมา แสงมาแต่มันไม่ขึ้น <laughs> เอ้ย ยังเงียบลูกยังเงียบ เปิดใน lucky ก่อน เดี๋ยวเปิดกันใน lucky เสร็จไปเช็คของแล้วก็จะแวะไป ภาษาอินโดสักหน่อยนึงเนาะ อ่ะ ปั๊บตอนเนี้ยหมดไป 4,000 แล้วนะ สภาพ 4,000 นะได้ A บวกมา 5 อันนะครับส่วน A นี่ครบแล้ว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดแล้วนะไปสุ่มต่อนะครับผม ขาด A บวกอีก 3 ชิ้นนะ แสงไม่ขึ้นนะครับ แสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะแหม <laughs> ชื่อขึ้นนิดหน่อยโลกชื่อขึ้นนิดหน่อย ยังไงชื่อขึ้นไหม GPF 00 นะเอาไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น ชื่อขึ้นไหมเนี่ยโอ้ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นไหมโอ้ชื่อไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นได้ A มา ไอ้ชื่อขึ้นทุกคนนี่ได้นะครับได้เอาละ6และขาดอีก2นะครับขาดอีก2 A แสงสีทองไม่ได้ลุ้นเลย แสงไม่ขึ้นนะ เปิดคะแนน lucky ก่อนนะเผื่อจะมาในคะแนน lucky 2อัน <laughs> ก็พูดไปเนาะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร สกันดีไอ้บวกอะคะแนน lucky อะ ไม่มีอะไรนะครับดู flash sale ก่อนดิ อุ้ย ว้าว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  happy S <laughs> เหรอโอ้ ลุ้น S นะครับ 1-3 ชิ้นโอ้คือการันตี1ชิ้นน่ะ ว้าว299 บาทไม่เอา <laughs> เราไปเติม เราใช้เพชรละกัน เดี๋ยวเราไปเติม limited ให้ แสงไม่ขึ้นนะ ไม่มีอะไร A ไม่อยากได้แล้ว A อยากได้ A บวกเพื่อน เฮ้ย <laughs> ยังไงเนี่ย เฮ้ยหนักกว่าบ้านเรามั้งเนี่ยภาษาอินโดเนี่ย ปกติมันเคยออกดีเนี่ย เออ โดนมาแล้ว 5,000 ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรนะครับคะแนน lucky ก็เงียบกริบเลย สักอันดีแถมหน่อย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นไหม00น่ะ ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ เฮ้ยโอ้ยแสงขนาดนี้ชื่อไม่ขึ้นก็อดดิโอ้ย แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นเริ่มขึ้นแล้วตอนเนี้ย <laughs> ลมพี่เริ่มขึ้นแล้วเว้ย ยังวะ ไม่ออกเลยนะ แสงไม่ขึ้นนะอีกทีไม่ขึ้นก็จะไปแล้ว <laughs> โอ้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเปิดคะแนน lucky เสร็จกลับบ้านแล้วล่ะ โอ้ไม่ออกเลยนะคะแนน lucky กลับมาที่ภาษาไทยนะไปสุ่มต่อนะครับขาดอีบวกอีก2ชิ้นนะครับ2ชิ้น เอาเต็มนะครับ โดนเท่าไหร่เนี่ย 5,500 แล้วทุกคน 5,500 แล้ว มาเถอะโถอยู่บ้านเราก็ดีใจหา <laughs> จะดันด้นไปทำไมภาษาอินโด ใช่ไหม ขาดอีกหนึ่งนะตอนเนี้ย แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นปิดไหม เรียบร้อยไหมไม่เรียบนะไม่เรียบ เรียบไหมโอ้โหแสงขึ้นตั้งเยอะไม่เรียบได้ไงเฮ้ย คะแนน lucky ก็เงียบเลย 6,000 แล้วทุกคน 6,000 แล้วอุ้ยนึกว่ามา เอาเต็มนะครับเต็ม มีอะไร เฮ้ย เรียบร้อยไหมโอ้เรียบร้อยโอ้โหอยู่บ้านเราก็ดีใจหา <laughs> อ่ะโดนมาอะไรเนี่ย 6,100 ทุกคน 6,100 เราไปรับก่อนนะ ฟาบ ระวังนะระวังนะอย่าไปโดนแสงนะ ฟาบ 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 เอาโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนเทศนะฟาบ ไปออฟเงินกู้มาด้วย <laughs> ได้มาแล้วนะทุกคนนี่เวอร์ชันธรรมดานะครับโดนก๊อปปี้ Super Dimension โดนพิทักษ์ Victory เวอร์ชันธรรมดานะครับแล้วก็โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนเทศเวอร์ชันธรรมดาที่ผมเพิ่งปิดมานะครับเดี๋ยวนะครับผมจะไปซื้อน้ำยานี่น้ำยาฤดูฝน S นะ ฟับ มาตรงนี้ มาตรงนี้ฟับ มาตรงพิเศษอ้าวไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยนี่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มั่วแล้วผมมั่วแล้ว นี่นะอีเวนต์จี้เครื่องรางดิอีเวนต์จี้เครื่องรางนะนี่ ว้าวซื้อแพ็คนี้2แถม1ทุกคน ไม่ใช่ดิ1แถม1เอ้ย1แถม1นะตรงเนี้ยผมจะซื้อตรงเนี้ยแพ็คหนึ่งได้2อันใช่ไหมแล้วก็ซื้อตรงเนี้ยอีกแพ็คหนึ่ง ได้1อันเป็น3อันนะครับรวมแล้วจะประมาณนะครับ70 บาทว้าวเดี๋ยวผมขอไปเติมทางระบบ iOS ก่อนนะตอนเนี้ยตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันอยู่ในระบบAndroid นะครับ ผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับทางระบบ iOS นะผมซื้อแพ็คนี้กับแพ็คนี้ไปอย่างละแพ็คนะครับผมเนี่ยต้องได้นะครับน้ำยาฤดูฝน S เนี่ย3ชิ้นนะเพราะว่าแพ็คเนี้ยมัน1แถม1ส่วนอันเนี้ยมันได้1ชิ้นนะครับไปเราไปดูกันว่าผมเนี่ยได้สินค้าครบหรือเปล่านะอยู่ตรงอีเวนต์นะครับปั๊บนะครับนี่นะ1 2 3ครบนะครับรับนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ70 บาททุกคน <laughs> ไอ้3ชิ้นเนี่ย ปั๊บ ผมรับนะครับ Limited Edition ฤดูฝนนะครับรับนะครับถ้ารับแล้วเวอร์ชั่น ธรรมดานะครับจะหายไปนะ ฟับ ได้ดูหน้าหลัง3ช่องด้วย โดนพิทักษ์วิกตอรี่นะ ในจี้เนี้ยผมมีออฟออกก่อ80ด้วย <laughs> โอ้โหเสียดายอยู่นะแต่ว่าช่างมัน รับไปแล้วนะครับ โดกัปปี้ราชาที่ถูกเนเทศนะไอจี้ที่ผมเพิ่งปิดมา รับนะครับฟับ สะสมครบ3แบบนะครับไม่ใช่ดิ3จี้นะก็จะแลก Limited Edition ฤดูฝนหมวกหุ่นไล่กาได้นะรับนะครับรับ ฟับ เดี๋ยวไปเช็คของก่อนนะว่า <laughs> ของที่ผมรับไปเนี่ยมันหายหรือเปล่านะ ปั๊บ นี่นะ จี้ limited ยังอยู่นะครับแต่จี้เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยน่าจะหายไปนะ เดี๋ยวไปหาก่อนนะ จี้กันวิกหายไปนะทุกคนจี้กันวิกหายไปไม่เจอแล้ว แล้วก็โดนก๊อปปี้ ราชาที่ถูกเนเทศเวอร์ชันธรรมดาก็หายไป จี้ เดี๋ยวนะโดนก๊อปปี้ Super Dimension ก็หายไปนะครับก็หายไปอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำจี้ Limited Edition ฤดูฝนนะใครที่อยากจะทำก็จัดนะครับแต่ถ้าใครโอ๊ยผมใช้เวอร์ชันธรรมดาก็พอละก็ใช้เวอร์ชันธรรมดาไปครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย